King, diamond.
อ้าว เอาแล้ว scatter เข้าแล้ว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 เข้าเรียบร้อยครับผมเข้า scatter ไปแล้วเปลี่ยนเดิมพันได้ไหม เอา ได้ scatter อีกแล้ว เอา scatter เข้าอีกแล้วเข้าอีกแล้วจริงเข้าสี่ตัวรอบนี้เข้าสี่ตัวแถมได้วายยังไม่จบทุกคนจะเข้าอีกไหม โอ้โห scatter เข้าบ่อยมาก
คำเตือน ไม่ควรลอกเลียนแบบ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 13 วิทยาครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งติดตามสำคัญสุดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับกราบเลยครับสำหรับวันนี้อยู่กับ Super Ace อีกแล้ว เกมนี้คือโดนใจลุงมากมาเล่นกัน อย่าลืมนะครับ ขอกำลังใจนะ1ไลค์1แชร์1 Subscribe พอแล้วแค่นี้พอมา นี่แหละ Super Ace มา ลุงเล่นเกมนี้แล้วรู้สึกติดว่ะ ติดจริงติดเกมนี้จริง มันไม่ต้องเข้าโบนัสมันก็ได้เยอะนะ แล้วมันต่อเนื่องยาวๆเลยเคเลยอะ แต่อย่าลืมนะครับเวลาเล่นเกมแนะนำว่าไล่ bet ไล่ bet ดีสุดจริง พอเล่นแล้วว่ะไล่ bet ดีสุดเอาได้วาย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 บ้า ค่อยๆไล่ไปนะครับไม่ต้องรีบ queen เนี่ย ค่อยๆไล่ bet ไปครับเรื่อยๆอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นกับมันไม่เอา โอเค
Queen, spade.
ไม่ได้ว่ะ โอ้ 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 my god โอ้ย เอ้ย นี่ อีกสักหน่อยก็ไม่ได้นะ เอาแล้ว scatter เข้าแล้ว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 เข้าเรียบร้อยครับผมเข้า scatter ไปแล้วเปลี่ยนเดิมพันได้ไหมทันไหมทันไหมทันไหมเดิมพันไปได้10,000 <laughs> มาดูกันทุกคนจัดไป อ๋อกดเอง เตเดอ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 เดอโอ้โห36คูณ2โอ้โหจบที่คูณ2ว่ะ เอา king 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 คูณ2ไปแล้วและคูณ4แล้วคูณ4แล้วตอนนี้ต่อโอ้คูณ6แล้วยังไงต่อโอ้โหหมด ไปครับผมแถว1ขอ king โอ้โห 170 เอ้าได้เยอะนะเจอ 1,500 ได้มาจะ200แล้วเยอะนะครับทุกคนโอ้โห สุดยอดอ่ะ แจ๋วแวบ เรียบร้อยครับผมได้มา192โอเค โอเคโอเคสวยแหละมา10เลย ไม่เสียเวลาแล้ว เวลาเรามีน้อย มี3นาทีแล้วอัดคลิปไป3นาทีแล้วปะโท มันต้องรีบหน่อยแล้ว ได้ไหม ได้ไหม บูลลี่ได้หมดอ่ะ ขนาดคอมพิวเตอร์ยังบูลลี่ได้เลย <laughs> เอาละโว้ยเอาละโว้ย เอา ได้ scatter อีกแล้ว คนจริงว่ะ คนจริงว่ะจัดไปทุกคนดู ว่าได้อะไรรอบนี้ เอาเงียบเลย2รอบเงียบ3รอบเงียบ4รอบยังเงียบ5รอบอ้าวยังอยู่มาได้ไว้ได้ไว้ ต่อเนื่องเลยดิโอ้โหได้แค่นี้ ถือว่าไม่เยอะนะครับรอบนี้ เอามา ยังได้อยู่ เอาคิงคิงคิงได้บายมาเอาไม่ได้ใช้ หมดโอ้โหอยู่ที่50ครับรอบนี้แต่โบนัสเข้าง่ายมาก เฮ้ย ไม่เล่นผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว จริง โอ้โหเข้าง่ายขนาดนี้ เหลือคลี่อะไรล่ะครับ มันต้องจัด เดี๋ยวแป๊บนึงไปเต็มเหนียวไปเลยพี่อี scatter ก็ออกจริง แม่ โอ้ไม่เกิด เอาละโว้ย เอาละวะ มา ไม่ได้เลยล่วงมาเยอะมากแต่ไม่ได้อะไรเลย โอ้โห ที่สุดจริงๆเอา scatter เข้าอีกแล้วเข้าอีกแล้วจริงเข้า4ตัวรอบนี้เข้า4ตัวแถมได้วายยังไม่จบทุกคนจะเข้าอีกไหมโอ้โห scatter เข้าบ่อยมากนี่เพิ่ง5นาทีเข้าไป3รอบแล้วนะ จัดไป ตึงตึงแต่ก็ยังไม่ได้นะตอนนี้เอาเงียบเลย scatter ทำไมครับถ้าเงียบขนาดนี้โอ้โห4ครั้งไม่เข้า โอ้โห244โอ้เจ้าแถมได้วายบานเลย โอเค น่าจะได้แค่นี้หรือเปล่า เหลืออีก1ครั้งครับ อ่ะ ครั้งสุดท้าย จบ528โอเค ไปกันต่อ เห็นยังเห็นการไล่เบ็ดยังสุดยอดอ่ะเกมมันไม่ธรรมดา ไล่เบ็ดคือแจ๋วแจ๋วแบบ แจ๋วเดวแล้วแจ๋วเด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 วแจ๋วเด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 ว อือหือ อือหือ ได้วายสองอันจบแล้วจบแล้วโอ้โหได้วายเยอะโอ้โห วายบานเลย โอ้ ทุกคนยังไม่จบด้วย mega win ครับผม เตอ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  นั่นไงฮาร่าเฮชลาโอ้โหได้500เฮ้ย ดีว่ะเกมอะไรเนี่ยได้วายด้วย จัดไปดิ อีหยุดไม่ได้แล้ววันนี้เล่นยันตี 4อ่ะ จริง โหถ้าได้ขนาดนี้ยาวหมุนยาวทุกคน นี่คือการทำงานอยู่บ้านใช่ไหมได้เงินใช้ง่ายๆเอ้ยแจ๋วว่ะเล่นโชว์เล่นโชว์เล่นโชว์ไป อย่าลืมนะให้กำลังใจลุงไม่เอาอะไรเลย กดติดตาม กดไลค์อันนี้สำคัญนะกดไลค์แล้ววิดีโอมันจะขึ้นเยอะ ถ้าไม่กดไลค์วิดีโอลุงจะไม่ค่อยโชว์ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ subscribe ก็สำคัญนะ ช่องลุงจะได้อยู่ได้ยาวๆ Queen Jack โอ้โห มือ ปือโอคิงบาน คานบิง <laughs> อะไรวะ ไม่ต้องผวนจะผวนทำไม เอาเริ่มพันเพิ่ม ปกติลุงก็จะเล่นสูงสุดก็ประมาณ100นี่แหละ ก็ไม่เล่นเยอะกว่านี้แหละพอแล้ว ประมาณนี้โอ้โห100และ diamond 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 โอ้โห28เลย ดีว่ะ diamond heart และ ดี โอ้โหนี่มี400เฮ้ย แจ๋วว่ะ โอ้ยคิงบ้าน โอ้เสียงหมาหอนเอาละรายการเล่าเรื่องผีต้องมาแล้ว เฮ้ย ฮอต400เลย เฮ้ยโหดีว่ะเฮ้ยกดไม่โดน โอ้ย ฮอต แค่คิงเอง เอาเงียบละเงียบนานละ ไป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  เงียบนานไปนะ
Jack.
แจ็คแล้ว โอ้โห เอาได้วายได้วายได้วาย ได้ก็แค่นั้น
Jack. Heart.
อุ้ยแจ็คกับ heart ปกติเป็น
Diamond. Double.
แจ็คดอลสัน ไป
Club.
ว่าเหรอ ไปไม่ดีว่ะเล่นแล้วเพลินว่ะ <laughs> อย่าเล่นนะ <laughs> เล่นไม่ได้นะเล่นแล้วเพลินจริงเอ้ยลุงเพลินจริงลุงไม่รู้ตัวเลย ตอนนี้คือตกอยู่ในภวังค์กล้าพูดเลย
King.
อ้าว
Diamonds.
<laughs> โบนัสเข้าครับผม ตามที่ต้องการเป๊ะจัดไปมาดู
Jack.
แจ็ค360และโอ้โห ไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย
Double. Ace.
เอส400ไออีก2,670
Heart.
โอ้ย โอเคแล้วโอเคโอเคอย่าบอกนะแค่นี้ มีอีกดิไม่ใช่แค่นี้นะ เฮ้ย เฮ้ย
Spade. Double. Club.
ไปไป นี่คือรางวัลของลุงนะครับรวมแล้วอยู่ที่ 3,840 เรียบร้อยก็เรียกว่าประสบความสำเร็จกันไปโอ้โหสุดยอดจริงอ่ะเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครอบครัว Family 13 ET ครับ 13 ET Station สายซื้อฟรีสปินค่ายเกม PG ครับ 13 ET ยาร์ดปั่นเกมค่าย PG ช่อง 13 ET Rome เป็นทริคเกมโจ๊กเกอร์โรมาครับ 13 ET LSG Gamer เกมไฮโลน้ำเต้าน้องใหม่ ฝากไว้ด้วยครับ